ฮัลโหลฮัลโหลโยเย่สวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit Byของขวัญช่องที่จะมาไว้เรื่องของงานถักงานฝีมือ คลิปวันนี้ก็อาจจะดูมัวๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าสภาพอากาศพายุเข้านะคะอ่ะโอเคค่ะ วันนี้เราจะมาทำหูกระเป๋าลักษณะแบบนี้ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมเป็นลักษณะหูกระเป๋ากลมๆแบบนี้นะคะ หรือสายกระเป๋านั่นเองนะคะ ก็คล้องไหล่ได้นะคะ แต่ว่าจะสั้นนิดนึงอ่ะโอเควัสดุอุปกรณ์เป็นยังไงนั้นเดี๋ยวตามไปชมในคลิปเลยค่ะ แต่ถ้าใครเพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่ได้กด subscribe ไลค์แชร์ฝากกดกันด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MagicKnit โอเค ว่าแล้วไปดูวัสดุอุปกรณ์และวิธีถักหูกระเป๋าแบบกลมกันดีกว่าค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะมาถักหูกระเป๋าทรงกลมของเรานะคะ ก็แน่นอนเลยตัวไหมพรมนะคะ ตัวเบอร์เดียวกับตัวกระเป๋า แล้วก็แกนด้านในนะคะ จะเป็นตัวเชือกผ้าดิบแบบนี้อันนี้ 8 มิลนะคะ แล้วก็เข็มโครเชต์เบอร์ 6 เข็มโครเชต์เบอร์ 5 นะคะกรรไกรอันใหญ่แล้วก็สกอตเทปวัสดุอุปกรณ์พร้อมเราก็ไปทำหูกระเป๋าทรงกลมกันค่ะ โอเค คลิปนี้ขวัญจะชวนมาถักกระเป๋านะคะต้นจากการถักโซ่ขึ้นมาก่อนนะคะ เพื่อเป็นฐานเริ่มต้นของตัวชิ้นงาน ชึบ 2 3เอาตามความยาวของกระเป๋านะคะ ก็อันนี้สายกระเป๋าตรงนี้ขวัญจะถักสัก 70 โซ่ค่ะ 6 8 6 9 และ 70 โอเค เราได้ตัวโซ่มา 70 อันนี้ช่องว่างตรงนี้นะคะ ของหูกระเป๋าเราก็นับออกไปทั้งหมด 22 หลักนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 และ 22 เราก็มาหลักที่ 23 เราก็ถักตัว x อ๋อลืมบอกไปว่าหัวเข็มตัวนี้ขวัญใช้หัวเข็มเบอร์ 6 นะคะ โอเค ขึ้นโซ่ 1 จากนั้นเราก็พลิกกลับค่ะ เอาตัวเปียขึ้นเนอะอ่ะโอเค เราจะค่อยๆ slope ขึ้นนะคะ ก็คือหลักที่ 1 ของตัว x เนี่ยนะคะ เราก็จะทำการถักด้วย ตัวคอทอหรือตัว x นั่นเอง ไล่ระดับความสูงขึ้นมานะคะชึบรวบหมด ต่อไปพอครึ่งคอหรือการถักตัวทรี ชึบ ในหลักที่ 2 ตัวนี้เราไม่ต้องดึงเขาสูงมากนะคะลอดออกหมด 3 หลัก ต่อไปพันหัวเข็มพอ 1 คอหรือตัว F อันนี้เราก็ยืดหัวเข็มละนิดนึงปลดครั้งที่ 1 ปลดครั้งที่2อ่ะต่อจากนี้นะคะอีก70ลบ6เหลือเท่าไหร่นะอ่ะ60 64เนอะอ่ะ64อีก64หลักก็จะถักพอ2คอหรือการถัก TR นั่นเอง นะคะก็จิ้มจืดใครไม่อยากถักแบบนี้จะถักเป็นตัว x วนไปวนมาให้ได้สัก ถักไปกลับอะค่ะให้ได้สัก1นิ้วนะคะโดยประมาณก็ได้ จิ้มลงในหลักถัดมา ถ้าใครคิดว่ามันแน่นไปนะคะเราจะปรับตัวนี้เป็นเข็มเบอร์ 5 ก็ได้เนาะอ่ะ รวบครั้งที่อ่ะหลุดพันสองเข็ม สองครั้งอ่ะชึบยืดหัวเข็มขึ้นมา รวบออก2หลักครั้งที่1รวบออกครั้งที่2และรวบครั้งที่3ก็จะได้ความยาวแบบนี้นะคะโอเคเราก็ถักไปเรื่อยๆเลย ขอซ้ำอีกทีแล้วกันเผื่อใครดูไม่ทันสำหรับการถัก TR นะคะซึ่งขวัญก็ไม่ค่อยถักบ่อย ก็กะให้ได้ความสูงของตัวหูกระเป๋าตรงนี้นะคะ1 นิ้ว นะโดยประมาณ โอเคหลักสุดท้ายก็พันหัวเข็ม2ครั้งเหมือนเดิมนะคะปลดครั้งที่1ปลดครั้งที่2และปลดครั้งที่3ต่อมาเราก็ทำการ slope เขานะก็คือการถักด้วยตัว F ค่ะ ยืดหัวเข็มปลดครั้งที่1ปลดครั้งที่2ต่อมาก็เป็นตัว 3 นะคะก็พันหัวเข็มเหมือนเดิม ไม่ต้องยืดเข็มมากนะคะจากนั้นเราก็รวบ3ห่วงออกให้หมดและหลักสุดท้ายก็คือการถักด้วยตัว X นะคะ ได้2หัวแล้วก็ รวบออกหมด โอเคเพื่อชิ้นงานเขา slope เราก็ C ซ้ำอีก1ทีเพื่อยึดให้เขาโค้งแบบนี้ก็จะได้ หัวและท้ายที่เป็นตัว slope แบบนี้โอเคต่อมาเราก็พลิกกลับนะคะ แล้วเราก็ บิดหัวนิดนึง เพราะเราตรงนี้เราจะไม่ขึ้นตัวโซ่เนาะอ่ะก็ถัก X ค่ะ1หลัก หลักที่2ตามตัว slope ที่เมื่อกี้เรา slope เลย3หลักนะคะ ชุบอ่ะโอเค จากนั้นแล้วเราก็เอาอุปกรณ์เสริมของเรา ตัวนี้ก็คือเชือกผ้าดิบนะคะอ่ะเราก็วางทับ อ่ะขออีกที ถ้ามีเสียงคลื่นก็ไม่ต้องตกใจนะคะช่วงนี้พายุเข้านะอ่ะก็จะมีฟ้าฝนคะนองในบางพื้นที่โอเคเราก็จิ้มเต็มจำนวนขออนุญาตซูมนะคะ ค่อนข้างยากเพราะว่าตรงนี้คือตำแหน่งตัวโซ่นั่นเองโซ่ที่เรา ถักตอนขึ้นไว้ครั้งแรก เราก็ลากออกค่ะลากออกให้หมด เราก็สี่ อ่ะดูอีกทีนะคะ เมื่อกี้มันจิ้มไม่ลงเนื้อขวัญก็ปรับหัวเข็มเป็นหัวเข็มเบอร์5นะคะแต่อย่าให้เล็กไปกว่านี้นะคะเดี๋ยวเกี่ยวไหมเส้นใหญ่ๆแบบนี้ไม่ได้โอเคจิ้มเต็มนะคะจากนั้นแล้ว มาที่ตัวโซ่ ด้านฐานด้านล่างในขณะเดียวกันก็ค่อมตัวเชือก แบบนี้อืด เห็นไหมคะให้เขาเป็นลักษณะนี้ลากออกให้หมดแล้วก็สี่ ถ้าแรกๆมือใหม่กลัวหลุดก็เอาเข็มกัดกัดไว้นิดนึงให้เขาอยู่ก่อนก็ได้จิ้มเต็มแบบนี้ แล้วก็ ลากมาที่ตัวโซ่ด้านล่าง ลากออกหมดแล้วก็จบด้วยตัว C ก็คือการถัก โดยเอาตัวแกนเชือกผ้าดิบตรงนี้เป็นแกนกลางในกรณีที่ไม่มีผ้าดิบจะใช้เป็นเชือกฟางวัสดุใกล้ตัวก็ได้หรือเศษไหมพรมที่เรามีเอามาฟันเป็นตัวแกนกลางข้างในเพื่อให้ชิ้นงานเขามีความแน่นแล้วก็มีความเป็นวงกลมนั่นเองนะคะโอเคเราก็ถักจนเหลือสัก 2-3 หลัก
โอเค คิดว่าความยาวพอได้ละ เราต้องการจะตัดนะคะ ก่อนที่เราจะเอากรรไกรเงียบลงไปเลยเนาะ เราก็เอาสกอตเทป พันนิดนึง พันเพื่อไม่ให้เชือกที่เขาฟันกันอยู่เนี่ยแตกไปนะคะแล้วก็เอากรรไกรตัวใหญ่มาตัดออกค่ะ ก็ค่อมตัวสกอตเทปเลยนะคะ ชิ้นงานเขาก็จะถูกซ่อนอยู่ในตัวไหมพรมนะคะ ถามว่าสกอตเทปนั่นแล้วนานๆไปจะเป็นอะไรไหมก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะ เพราะว่าตัวไหมพรมนะคะ ก็ค่อมอยู่ โอเค เราก็ถักค่อมต่ออีกนะคะ นิดหนึ่งเหมือนเดิม ลอดผ่านหมด อย่าเอาจนสุดแล้วค่อยมาตัดนะคะ เดี๋ยวปลายเขาจะโผล่นั่นเอง ถ้าใครไม่มีนะ จะใช้เป็นอะไรนะสายยางนิ่มๆนะคะอันเล็กๆก็ได้นะ แล้วแต่ค่ะวัสดุอะไรก็ได้ให้มาเป็นตัวแกนด้านในของหูกระเป๋านั่นเอง โอเค เหลือ3หลักสุดท้ายเราก็มา
ตัว X ค่ะ โอเค ก็ มีหลุดบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรเนาะโอเคค่ะ เราก็ ถัก อ๋อพอจะตรงนี้เราจะปรับมาเป็นหัวเข็มเบอร์6เหมือนเดิมก็ได้นะคะ หลักสุดท้ายนะคะ แล้วเราก็4แต่ขวัญจะขอถักอีกตัวหนึ่งเพิ่มความหนา เราค่อยมาซีที่ตัวกระเป๋านะคะ แล้วก็ชุบ ถักต่อไปเลยค่ะ แล้วเราก็เหลือปลายไหมให้ยาวนิดนึงไว้สำหรับเก็บชิ้นงานนะคะ
ก็หวังว่าคลิปนี้จะดีและมีประโยชน์นะคะ ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจก็เปิดกระดิ่งให้ช่องด้วยนะคะ